เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอนชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Crypto Ball Z on VMix Yogang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม MU Origin 3 นั่นเองนะตอนนี้ตัวเกมก็เปิด Open Beta เรียบร้อยนะครับ สามารถโหลดผ่าน store ไทยได้เลย ก็ตัวเกมเนี่ยมาพร้อมกับภาษาไทยด้วยนะครับ เกมจะเป็นแนว MMORPG เนาะ ใครที่รอเกมนี้อยู่นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเปิดใหม่เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ตอนแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยมันจะมีแค่ 5 เซิร์ฟเวอร์นะตอนนี้มาถึงเซิร์ฟที่ 8 แล้วด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้ามาเลือกเล่นเป็นเซิร์ฟที่ 8 นะครับ แล้วก็บอกก่อนว่าผมจะมาเล่นพร้อมๆกับทุกคนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ ยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของที่เป็นภาษาไทยนะครับผม store ไทยนะ โอเค กดเข้าไปเลยแล้วกันนะครับผม มาแล้วนี่ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีสายอาชีพให้เราเลือกนะครับ ทั้งหมด 3 สายด้วยกันนะ สังเกตว่าภาพมันสวยมากๆนะครับ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยสร้างมาจาก Unreal Engine ด้วยนะครับ อาจจะเปลี่ยนจากมิวแบบเดิมๆไปนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ก็ในส่วนของตัวสายนักเวทเนี่ยนะครับ จะสามารถเปลี่ยนในส่วนของเพศได้นะครับ ก็จะเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงได้ อันนี้จะเป็นตัวผู้ชาย
Magic is an art,
นะครับ นี่
and I'm a master at the
โอเค แล้วก็มันจะมีสายแยกย่อยออกมาอีกนะครับ
art.
ในส่วนของตัวนักเวทเห็นปะนี่ครับ สายแยกย่อยตรงนี้จะเป็นจอมขมังเวทได้ แล้วก็มีนักเวทต้องห้ามนะครับผมเนี่ยเรามาดู skill ได้นะครับตรงนี้ <coughs> อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของนักดาบบ้างนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นนักดาบนะ ครับสังเกตว่า
I draw my sword in the darkness to vanquish the demons
มันจะไม่มีให้เปลี่ยนเพศแล้วนะครับ จะมีแค่นักเวทเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับผมโอเค นักดาบก็จะมีสายแยกย่อยเป็นในส่วนของนักสู้นะครับ แล้วก็มีอัศวินนะ โอเค ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของนักธนูนั่นเอง นี่ นักธนูนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวผู้หญิงนะครับผม โอเค นักธนูก็จะเปลี่ยนเป็นธนูศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นผู้ตระเวนได้นะครับ ตามนี้ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นในส่วนของนักเวทนะครับ นี่ผมจะเอาเป็นตัวผู้หญิงนะครับ โอเคมากดเริ่มเกมเลยแล้วกัน มาครับ รู้สึกว่ามันจะไม่มีให้เราสร้างแบบว่าปรับเปลี่ยนหน้าตาตัวละครนะ ก็คือพอเลือกสายเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะพาเราเข้ามาเลยเห็นไหมเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวในเรื่องนะครับ เราสามารถกดข้ามไปได้ ผมขออนุญาตข้ามไปเลย มันจะได้ไม่แบบนานเกินไปนะครับ นี่เข้ามาแล้ว อ๋อ ภาพสวยเอาเรื่องเลยว่ะ ตอนนี้ผมจะเล่นอยู่บน iPad นะครับ บางทีภาพมันอาจจะแบนๆนิดนึงนะ เพราะว่าผมขยายหน้าจอขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผม มันจะได้เต็มจอได้ โอเค เนื้อเรื่องตรงนี้เราจะไม่สามารถกดข้ามได้นะครับ แต่ว่ามันมีนิดเดียวนะ มาแล้วครับ นี่ พร้อมลุย โอเค มาแล้วก็เดินมาครับตรงนี้ นี่ครับ โอ้คนเข้ามาแบบเยอะมากอ่ะ จริงๆ เซิร์ฟเวอร์แบบเปิดแป๊บเดียวอ่ะ อันนี้คือเข้ามาคุยเสร็จปุ๊บนะครับ ก็สามารถอัพเลเวลได้แล้ว แต่บางเมนูมันยังเป็นภาษาจีนอยู่อ่ะ นะครับ โอเค ทีนี้ก็เรา สามารถกดรับ
Remember to take Hanzo and have a few drinks.
quest อัตโนมัติได้เลยนะครับ ปึ๊บ เห็นไหม
There's always a seat reserved here for you.
มันก็จะเดินออกมานะ ครับนอกเมือง นี่เป็นไง นี่คือบรรยากาศในส่วนของตัวเมืองนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ เห็นไหม มันจะมีนิ้วชี้อยู่นะครับ ก็คือเราสามารถปรับมุมกล้องได้นะครับ จะเป็นแบบ 3D แบบนี้ โอเค อันนี้เป็นมุมมองแบบคลาสสิกนะครับ แล้วก็มีแบบ 3D รูปแบบอิสระนะ เรามาเลือกนะครับ โอเค พอเราเลือกแบบเป็นอิสระนี่เห็นไหม มุมกล้องเราจะสามารถหมุนได้แล้วนะครับ ค่อนข้างอิสระเลย แล้วก็สามารถซูมเข้าซูมออกนะครับ นี่เป็นไงฮะ ภาพยังสวย อันนี้คือผมยังไม่ได้ปรับกราฟิกอะไรนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาลองปรับกราฟิกก่อนละกัน กดขยายตรงขีด3ขีดอันนี้นะครับ โอเคมา ฟึบ นี่ฮะ แล้วก็มาดูที่ตั้งค่านะครับผม นี่อันนี้นะ โอเค กดเข้ามานะครับ แล้วก็กราฟิกอันไหนวะ ภาพหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมปรับก่อนนะ กำหนดเอง โอเคครับ อัตรา frame rate สูง แล้วก็ปรับให้มันสูงให้หมดเลย โอเค ผมปรับสูงหมดแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆ พื้นฐานต่างๆ ก็ลองมาปรับดูแล้วกันนะ ในส่วนของภาษาก็สามารถเปลี่ยนได้นี่เห็นปะ มันจะมีตรงนี้ครับ เปลี่ยนภาษาเนาะ แล้วก็มากดเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้คือผมปรับแบบว่าให้ภาพแบบโอเคขึ้นมาละนี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ละนะครับ ภาพก็จะดูสวยขึ้นนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะกดรับ quest ไปนะครับ มา เดี๋ยวเราลองดูบรรยากาศเลยละกัน ปึ๊บ กดคุยไปเลยฮะ
Oh, you're from. No need to be nervous.
นี่ ปึ๊บ โอ้โห
I'm.
คุยทันทีทันใดนะครับ level up อีกแล้วนะครับผม คลิกเพื่อดำเนินการจัดไป แล้วก็มาทำการตั้งชื่อนิดนึงนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมตั้งชื่อก่อน เฮ้ย เดี๋ยวว่ามันมองไม่เห็นว่ะ เดี๋ยวสุ่มเอาตรงนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าดูดิ <laughs> ชื่อให้มันสุ่มแบบแปลกๆอ่ะนะครับผม เอาเป็นพันเทวดาแล้วกันนะ จัดไป มันตั้งยากนะครับ ไม่รู้มันเป็นไร น่าจะเป็นที่ iPad ผมแล้วมั้ง โอเค เรียบร้อย
You can come to me if you run into any.
กด โอเค level up อีกแล้ว
Hey, Lieutenant Vera.
ครับ คือตัวเกม เลเวลมันอัพค่อนข้างง่ายนะฮะ
Whoa! <laughs> What
ไม่แน่ใจว่าเสียงพูดมันจะดังไปไหมนะครับ
bold
เสียงพูดตัวละครในเกม
Nothing good ever happens when that brat shows up.
อะนะ ถ้า เกิดดังไปก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
Plus, my temper.
ผมปรับเสียงไม่ได้ละ
I'm very happy you've arrived in the Land of Mu.
โอเค นี่
You find good company.
มาคุยเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะกดไปตาม quest เลยแล้วกันนะครับนะตอนนี้ มันก็จะให้เรามาคุยเนาะ
Another one? Unfortunately for you, those monsters.
คือ โอเค นี่ครับผม
Look, if you can do it,
แน่นอนครับ แรกๆมันก็จะมีการ
I'll see to all of your equipment personally.
สอนว่าให้เราทำอะไรบ้าง โอเค สวมใส่ ชุด
Let's see.
นี่เราได้ชุดมาแล้วครับ
Ah,
สวมใส่เข้าไป
here's a recently crafted armor.
โอเค สังเกตนะครับว่าเวลาเราสวมใส่ชุดไปแล้วเนี่ยนะครับ
Well, I wish you all the best.
รูปลักษณ์ตัวละครมันก็จะ เปลี่ยนตามไปด้วยนะ
I better get back as well. Hopefully we'll cross paths again in the future.
เฮ้ย อันนี้วิ่งเร็วแล้วออกมาแล้วครับนี่
May the Archangels bless you.
อันนี้คือเป็นบรรยากาศนอกเมืองนะครับ เห็นปะโคตรสุดยอดนะครับ แผนที่แบบ Open World เลย นะ
The Book of Phantom has revealed your new adventurers can come to me to receive blessings from the Tree of Life.
โอเค นี่ ออกมาจัดการ พวก monster ต่างๆนะครับ นี่ครับ จัดไป นี่ฮะ โอเค ตาม quest ครับ ฆ่าแมงมุมทั้งหมด 8 ตัว เรียบร้อย เสร็จสิ้นแล้วก็วิ่งไปส่ง
Save!
quest ต่อ
Save me!
เดี๋ยวจะเอา บรรยากาศคร่าวๆนะครับในส่วนของตัวเกมให้ดูนะครับ
Dragons are eating people! Help me! Please help me chase them off.
โอเค
They used to just sleep all day long.
เดี๋ยว ไว้ในส่วนของเกมแบบ ในส่วนระบบอื่นๆ
Something's wrong here.
ค่อยมาดูตอน stream แล้วกันนะ
And
เดี๋ยวผม จะหาเวลามา
you look like an adventurer.
stream อีกทีหนึ่งนะครับ
The whelps have eaten most of the ores.
โอเค กดขยายขึ้นมา
We'll need to move fast.
skill ครับ
Look, over there!
นี่ มาเรียนรู้ skill โอเค อัปเกรด skill ก็กดทีเดียวได้เลยนะครับ มันก็จะทำการอัปเกรดให้แล้วนะครับ สังเกตว่าตัว skill เนี่ย มันจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยเห็นปะเนี่ยครับ กดดูได้นะ เนี่ยว่า skill มันเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับผม โอเค เสร็จแล้วไปต่อครับผม นี่ แล้วก็ดูฮะว่ามันจะมีให้เรามาขุดอะไรต่างๆด้วยนะ เห็นไหมเราสามารถขุดได้นะครับ ถ้ามันเป็นรูปแบบ Play to Earn นี่น่าจะเข้าท่าเหมือนกันนะ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ไงนะครับ โอเค มา มันจะมีในส่วนของการต่อสู้เนี่ย มันจะมาแบบต่อสู้เป็นเนื้อเรื่องแบบนี้ด้วยนะครับ เห็นปะนี่ฮะ คือมันจะตัดแบบเป็นช่วงเข้ามาเลยนะครับ ให้เราแบบมาสู้แบบเดี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ย เราจะไม่เจอผู้คนคนอื่นๆนะฮะ แล้วก็ monster ด้านนอกอีกอันหนึ่งนะครับ อันนั้นจะเจอกับผู้คนคนอื่นๆด้วย โอเค มาเลย สู้กับมัน นี่แน่ นี่แน่
The golden flame dragon?
ใช้ skill
It only exists in ancient scrolls.
แรกๆก็แน่นอนนะครับว่ามันจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายเนาะ
Why is it suddenly appearing?
monster นะครับ
Urgent news! The monsters!
นี่
They're rampaging!
นี่
They must...
What was that? It sounded like someone asking for help over there. I'm gonna take a look.
จัดการ มัน โอเค เรียบร้อย ดูของครับ ของหล่นมาเพียบนะครับผม เหมือนกับเกมมิวแบบปกติเลยนะฮะ คือของมัน drop มาค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผม ได้ของใหม่ละ ใส่เข้าไป นี่เรียบร้อยนะครับผม สังเกตว่าไม่ว่าจะเป็นการใส่ของหรือว่าใส่ไอเทมต่างๆนะครับ มันจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ทุกอย่างหมดเลยนะฮะ แล้วก็เวลาที่เราอัปเกรดตัวละครของเรานะครับ มันจะเป็นแบบเหมือนกับเกมมิวปกติที่เราเคยเล่นนะ ถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นนะครับ ก็คือตัวละครเนี่ยมันจะมีแสงวิบวับนะครับ เวลาเราอัปเกรดแบบไอเทมที่มันสูงขึ้นมาแล้วอะนะครับ เดี๋ยวมาดูซองจดหมายก่อน โอ้ มีของแจกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค กดรับไป ปึ๊บ นี่คือรับของนะครับ เป็นของที่แจกมาให้นะฮะ กดเปิด โอ้ ได้เพชรมานี่หว่า ปึ๊บ อันนี้คืออะไรวะ ไอเทมอะไรไม่รู้อะนะ ที่เราได้มา กดเปิดกระเป๋าขึ้นมาดิ โอ้ นี่ไง อันนี้อะไรอะ ปีกเอลถาวรด้วย โอ้โห ทันทีทันใดได้ปีกมาแล้วเหรอ ว้าว แล้วก็อันนี้คืออะไรวะ แพ็คฮิปฮอป เอ้ย มีแพ็คฮิปฮอปด้วย แพ็คเมื่อกี้นะครับ
Oh, right!
เราจะได้ทุกคน
There was someone calling for help just now.
นะ
Come with me!
มา
You're
เอาแค่บรรยากาศช่วงเริ่มต้นนะครับ
from the
มาให้ดู นะ
Retreating will put those civilians in danger.
นี่ดูดิ
Please, no matter who it is,
บรรยากาศ โคตรเอาเรื่องนะครับ เกม นี้
help us repel those crazy monsters!
อาจจะแบบแตกต่างจากมิว สมัยก่อนๆนะครับ นิดนึง เพราะว่าแน่นอนว่าเกมสมัยใหม่เนาะนะครับ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยนิดนึงอะนะครับ นี่ อันนี้คือระบบ auto แล้วนะครับ เราเปิด auto ได้แล้ว
Have reinforcements finally arrived? Come,
โอเค
let's.
Thank you for the help, friend.
ปึ๊บ
Please help me. The captain and others are up ahead.
เสียดายมันไม่พากย์ไทยว่ะ
In the angelic powers,
ถ้าพากย์ไทยแม่งน่าจะแจ๋วกว่าเดิมอีกนะครับ
he
สู้แบบ auto ไป
Fighters,
เลย ชิวๆไป
be careful now.
นี่ skill อาจจะไม่ได้อลังการมากมายนัก
Heavens,
นะครับแต่ว่า
their numbers have increased even more.
พวกภาพต่างๆเนี่ย
Are they popping out from the earth itself?
ค่อนข้างโอเค นะครับ Level up แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็
I never thought you would be the one to come to our aid.
ใกล้จะได้ในส่วนของสัตว์ขี่แล้วนะครับ เดี๋ยวเล่นไปอีกสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวสัตว์ขี่ก็จะตามมาแล้ว โอเค มีเมนูอะไรเปิดบ้าง บทบาท มาดูบทบาทหน่อยสิ อ๋อ นี่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ เปลี่ยนกรอบโปรไฟล์นี่ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้สวมใส่ได้ปะ สวมใส่ได้นะครับ ถาวร จัดไป นี่ อันนี้คือมันเหมือนกับว่าเป็นของที่เขาแจกมาให้เราอะนะครับ โอเค อันนี้กดแลกเปลี่ยนเนี่ย อันนี้คือของแลกเปลี่ยนที่เราได้มานะครับผมว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นชุดที่สามารถใส่ได้นะ แต่ไม่มั่นใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ <laughs> โอเค นี่ไง เห็นป่ะ อ๋อ มันให้เรามาเรียนรู้ก่อน โอเค เข้าใจแล้ว เมื่อกี้ก็คือเหมือนแบบเราจะลัดขั้นตอนอะนะครับผมเนี่ย เห็นป่ะ โอเค แล้วก็อัปเกรด ผมลัดขั้นตอนไปนิดนึงนะครับ นี่ได้มาแล้วจ้ะ โอเคไปต่อนะครับ quest ต่อไป
You are.
นี่
If you beg now,
skill ยังเหลืออีก 2 อันนะ
I might just show you mercy.
ครับ ตัว skill มันก็จะปลดล็อกตามระดับเลเวลอะเนาะ เห็นป่ะมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าจะปลดล็อกตอนเลเวลอะไร แล้วเราก็ค่อยไปซื้อเอานะครับ โอเค สบายสบายในช่วงแรกๆเสร็จแล้วดูดิของ
So you aren't all tough.
drop เพียบนะครับ โอเคเอ้ยได้ของใหม่มาใส่ละ โอเคใส่บนหัวนะครับเห็นไหมสังเกตว่าเนี่ยเราจะมีชุดต่างๆเริ่มที่จะแบบ สวยหล่อขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มเท่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว แล้วก็อันนี้เครื่องหมายถูกตรงนี้ครับกดรับไป นี่เป็นรางวัลในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับเราก็จะได้มา ดาวน์โหลดระบบอะ
Ha ha!
What? Marley.
Of course not. As long as the adventurer can obtain the Unibeast's recognition, I won't mind at all.
เรียบร้อยกด เปิดเข้ามาในกระเป๋านะฮะ ระบบมันค่อน ข้างสอนดี นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดยศนะครับ โอเคนี่มันจะมีดาวขึ้นมาด้วยนะครับอัปเกรดยศก็จะได้ความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย โอเคไปต่อ
I'll keep you to that.
เดี๋ยวผมจะเอาสัตว์ขี่
Remember,
ไงนะ ฮะ
never think of them as merely tools.
นี่ได้แล้วสัตว์ขี่ของเรา
Unibeasts have emotions and thoughts as well.
ปึ๊บ
Whether or not they accept
โอเค ก่อนที่เราจะได้สัตว์ขี่มาขี่นะครับเราก็จะต้องทำการเรียนรู้วิชาขี่นิดนึง
by
นี่ เห็นไหมฮะเขาจะสอนอยู่ว่าให้เรากดอะไรบ้างนะครับ ผมคิดว่าตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันน่าจะเพิ่มเติมเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เกมเนี้ยคนเขาก็สนใจค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะฮะ ป๊าบโอเคเอามาไว้ตรงนี้เอาให้มันอยู่พยายามอยู่ตรงกลางๆนะครับนี่เรียบร้อยเห็นไหมเราก็จะได้สัตว์ขี่มาขี่แล้วนะครับแค่นั้นเอง โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับกดเข้ามาดูตรงสัตว์ขี่นะครับนี่แล้วก็กดขึ้นขี่เลยสัตว์ขี่เนี่ยนะครับจะมีหลากหลายแบบนะครับเห็นไหม นี่ ประมาณนี้นะฮะ ดูครับมีกวางด้วย นี่ยูนิคอร์นนะครับผม ดูฮะเห็นป่ะสัตว์ขี่เท่ๆค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้โหโอ้โหอย่างเท่ โอ้มังกรนะครับนี่ ดู เป็นไงโอ้โหนี่ครับนกฟีนิกซ์ สุดยอดนะฮะแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นนี่ครับเป็นวาฬนะครับแบบนี้ ก็มาดูได้นะในส่วนของสัตว์ขี่นะครับระบบอื่นๆยังมีอีกเยอะนะที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเนี่ยมีแฟชั่นด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเอาบรรยากาศให้ดูอีกสักเล็กสักน้อยละกันนะครับอันนี้คือเอาแบบเบื้องต้นมาให้ดูนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนของระบบตัวเกมนะครับตอน stream อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีเยอะกว่านี้
To rush on ahead. You, on the other hand, are going to eliminate those hellhounds
โอเค นี่ นะตรงนี้เลเวลอะไรแล้วโอ้โห
waiting for you up front.
นี่ก็เลเวล30แล้วนะ เห็นนะ ปุ๊บปั๊บแป๊บเดียวนะครับเลเวลขึ้นมาโคตรไว ไอ้ตรงเนี้ยแฟชั่นตรงเนี้ยนะครับเราน่าจะ ใส่ได้ตอนที่ระบบแฟชั่นเปิด
Captain, I finally found the wretches that looks like we're splitting up.
คิดว่าอย่างนั้นนะ
I'll head to Witherwood Town.
ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ ครับให้ระบบแฟชั่น
You report to the Imperial Army.
เปิดแล้วเราก็จะใส่ได้
If you're looking to enter the town,
ปึ๊บ 35แล้วจ้ะ
you'll need to break through the giants first.
แป๊บเดียวจริงๆ นะฮะ นี่โอเค และสุดท้ายก็36แล้วนะครับผม กด skip ข้ามเนื้อเรื่องไป เอาล่ะเรียนรู้ skill ต่อมาครับนี่ เราได้มาแล้วนะครับผม โอเคใช้งาน skill ครับ นี่เขาจะสอนอยู่นะฮะอัปเกรดไปเรียบร้อยนะครับได้ skill ใหม่มาแล้วนะฮะ โอเคนะครับผมก็กดรับ quest แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของตัวเกมมันเล่นค่อนข้างง่ายนะครับส่วนระบบต่างๆที่มันจะเปิดมา
What? The villagers?
เรื่อยๆมันก็จะมีการสอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะต้องมีอะไรแบบแนะนำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับคลิปนี้เนี่ยก็คือผมเอาบรรยากาศคร่าวๆในส่วนของตัวเกมมาแนะนำให้ดูเบื้องต้นแค่นั้นแหละนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยสามารถโหลดได้เลยนะครับเกมเปิด Open Beta เรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมกับภาษาไทยนะใครที่รออยู่ก็จัดไปได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาบรรยากาศให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นไปอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับก็
They're all... Something's up! Hey!
ในส่วนของการ stream นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค มาครับมีระบบอะไรเปิดอีกป่ะอ๋อนี่ครับมีระบบความสำเร็จเปิดขึ้นมาเพิ่มเติมแล้วก็สามารถมากดรับเพชรแล้วก็รับของอื่นๆได้นะครับผม เอาล่ะเท่านี้แล้วกันนะในส่วนของตัวเกมนะครับผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันแล้วค่อยเจอกันใหม่นะไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม